ได้กินอาหารเย็นกับเพื่อนๆนะดีที่สุดเลย ระวังนะราพันเซล นั่นมันเผ็ดมากเลย เธอมั่นใจว่าเธอไหวนะเจ้าชาย ได้เวลากิน เธอโอเคไหมอะเจ้าชาย เออเออ ฉันคิดว่าเธอควรดื่มน้ำนะ โอ้ไม่ เธอต้องหาอะไรอย่างอื่นแล้วล่ะ เธอจะทำอะไรอะ ยี่ นั่นไม่พอหรอกนะ ต้องกินอีก ใช่ นั่นน่าจะพอแล้วล่ะ รู้สึกดีขึ้นไหม โอ้ไม่ ซุปนั่นมันเผ็ดสุดๆไปเลย พวกเธอต้องช่วยเขานะ ไอเดียเจ๋งราชินีหิมะ น้ำแข็งจะทำให้เขาดีขึ้น อ๋อ บางทีอาจจะเย็นเกินไปแฮะ ร้านอาหารร้านนี้หรูจังเลยนะออโรรา แต่พนักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะ นี่ไงโรบินฮูดมาแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมะ ปลาสำหรับออโรรา เดี๋ยวก่อน โรบิน ออโรราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ เดี๋ยวก่อน จริงๆ เธออยากกินจานนี้มากกว่า เชฟ ออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้าน ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา อืม ดูน่าอร่อยจัง เธอมีรสนิยมจังออโรรา โอ้ไม่ ซุปร้อนจนลวกปากเลย พนักงานเสิร์ฟดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะ เจ๋งไปเลย ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้า แย่แล้ว ซุปยังร้อนเกินไป ราชินีหิมะ ขอเย็นกว่านี้อีก เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ สงสัยจะเย็นเกินไป ใช่ไหมออโรรา เธอชอบเลย ซุปไอศครีม สวัสดีราพันเซล ว้าว ผมของเธอดูดีจัง สวยมาก นั่นอะไรน่ะ นั่นสิ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ราพันเซล ฉันคิดว่านั่นมัน คือเหานะ อี ฮะ ฉลาดมากราพันเซล ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเหมือนเดิมแล้ว แก้ปัญหาเรียบร้อย โอ้โอดูเหมือนว่าเธอจะมีเหาจริงๆด้วย เธอไม่ได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่า เธอต้องจัดการกับมันนะ ดูเหมือนพวกมันจะหายไปแล้วนะ นี่มันแย่กว่าเดิมอีก ว่าแต่พวกมันมาจากไหนกันนะ เยี่ยมเลยราพันเซล น้ำและสบู่จะทำให้เหาหายไป ข่าวดีก็คือตอนนี้เธอหวีผมได้อีกครั้งแล้ว เหมือนว่านั่นจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ แปรงของเธอล่ะ เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นา หายไปไหนแล้วนะ เฮ้ยแปลกมาก รอยเท้า มีบางคนเอาแปรงของเธอไป ตามรอยเท้านั่นไป รอยนี้พาเราไปที่ ห้องนอนของบีส มีอะไรหรอราพันเซล อี บีสแอบเอาแปรงสุดที่รักของเธอไปใช้ แล้วเหาก็ติดมาที่แปรงนี้ด้วย มาจบปัญหานี้กันเถอะ ใช่เลยราพันเซล ถูแรงๆ เอาให้บีสสะอาดสุดๆ ได้เวลากินอาหารกลางวัน คอรัล เธอหิวไหม รอพนักงานเสิร์ฟมาพาเธอไปที่โต๊ะนะ โอ้ เฮ้ย เจ้าตัวเล็ก น่ารักจัง ชื่ออะไรดีนะ โอ้ เขาบอกว่ากลุบกลุบ อ๋อ พนักงานเสิร์ฟโรบินมาแล้ว แล้วเจอกันนะกลุบกลุบ เมนูพิเศษของวันนี้คืออะไรนะ โอ้ไม่ เมนูพิเศษของวันนี้คือกลุบกลุบ ทางสะดวกแล้วคอรัล ไปช่วยกลุบกลุบกัน เร็วๆ เร็วๆ รีบหน่อย นี่มันหนักเกินไป เร็ว โรบินกลับมาแล้ว ดูสิ รถเข็นเนี่ยไม่มีใครใช้ น่าเสียดายนะ ถ้าต้องโยนคัพเค้กแสนอร่อยพวกนี้ทิ้งไป ตอนนี้เลย ไปจากที่นี่กัน ฉลาดมากคอรัล รถเข็นนี่เหมาะมากสำหรับขนของหนี ไม่นะ โรบินขวางทางเอาไว้ เท้าไวมาก เร็ว เขาตามมาติดๆแล้ว ฉันว่าเราหนีได้แล้วนะ ระวัง คอโร โอ้ไม่ กลุบกลุบ ราชินีน้ำแข็งกำลังทำไอศกรีมผลไม้ เอราเดียว อุ๊ปส์ ช้าเกินไป อดทนไว้นะกลุบกลุบเกือบได้แล้ว และนี่คือเมนูพิเศษวันนี้ อืม กลุบกลุบแสนอร่อย แต่ไม่ใช่กลุบกลุบ มองหาขนมอยู่เหรออลิส โอ้ มันว่างเหมือนท้องเธอเลย ลองช่วยสโนไวท์ทำพิซซ่าไหมล่ะ พวกเธอจะได้ทำอาหารอร่อยๆด้วยกันไงล่ะ สาวๆ หยุดเถียงกัน มีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ พวกเธอจะทำพิซซ่าของตัวเอง นี่คือการแข่งขันทำพิซซ่า เตรียมตัว ระวัง ไป มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ ไม่มีปัญหา อะไรสำคัญในการทำพิซซ่า ซอสสีแดง อืม ได้เวลาของชีส อุ๊ปส์ ชีสแผ่นนี้มันแตกอะ เดี๋ยวก่อน สโนไวท์ อลิสอยากได้ชิ้นนี้อะ เมียวขั้นตอนต่อไปคืออะไรสโนไวท์ ผักน่ากินจังเลย หรืออะไรก็ตามที่เธออยากใส่ลงไป ดูดีมากๆสโนไวท์ สร้างสรรค์สุดๆเลยอลิสและสาวๆตอนนี้ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าทั้งสองชิ้นดูน่าอร่อยมากพวกมันบอกว่ากินฉันเถอะอลิสอยากลองชิมพิซซ่าของสโนไวท์มา อร่อยจัง เอาน่าสโนไวท์ชิมนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ชอบไหม เห็นมาสโนไวท์ในที่สุดเธอก็ชอบความสร้างสรรค์ของอลิส เป็นวันฮาโลวีนที่น่ากลัวมากหนูน้อยหมวกแดง หวัดดีโรบิน เธออ่านอะไรอยู่หรอ หนังสือเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าน่ากลัวจัง ดีนะที่มนุษย์หมาป่าไม่มีอยู่จริง หมวกสีเขียว พระจันทร์เต็มดวง โรบินเป็นมนุษย์หมาป่า มีวิธีรักษาไหม กระเทียม นั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ไม่ใช่หรอ Yes เขาดื่มไปแล้ว มันได้ผล ฉันบอกแล้วนั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ ระวังนะหนูน้อย พวกเราไม่กลัวเธอหรอกเจ้าปีศาจ เกือบไปแล้ว เหรียญเงินนี่แหละ เล็งได้ดี โรบินแต่ ใช่แล้ว บีสตัวเลอะฟักทองไปหมดโรบินเลยให้ยืมชุดของเขา เขาไม่ใช่มนุษย์หมาป่า ตั้งแคมป์ตรงเนี้ยเหมาะที่สุดเลย ทำไมเหรอบีส ทำไมเธอถึงกลัวล่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย เช็คแล้ว ไม่มีอันตรายอะไรบีส ได้เวลากินอาหารแล้ว ไปเอาอาหารกันเถอะ เธอได้ยินอะไรนั่นไหมอะ นั่นอะไรน่ะ ถ้าเกิดนั่นเป็นหมี หรือว่าสัตว์ประหลาดล่ะ หรือหมาป่า เราจะทำยังไงกันดี เธอคิดแผนอะไรออกเหรอ หนูน้อย กับดัก ไอเดียเจ๋งหนูน้อย มาจับหัวขโมยน่ากลัวกัน จับขโมยเลย โรบิน เธอคือหัวขโมยที่เอาอาหารของเราไปงั้นหรอ เธอทำให้เรากลัวนะ ปล่อยเขากันเถอะ วิ่งทุกคน วิ่ง ได้เวลาคลาสเรียนของราชินีหิมะ เธอวาดอะไรตลกๆอยู่หรอราพันเซล เออ มันดูสวยดีนะ เบลพูดถูก นี่ไม่ใช่เวลาจะเล่นนะ ในที่สุดราพันเซลก็ตั้งใจเรียนเหมือนกัน โอ้ เข้าใจแล้ว เธอดูไม่สนุกด้วยเลยฮะ ฉันว่าเบลแค่อยากตั้งใจเรียนนะ เธอควรหยุดได้แล้ว ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้นะ ว้าว เป็นเครื่องบินกระดาษที่เจ๋งมาก โอ้โอ ฉันว่าพวกเธอสองคนกำลังจะมีปัญหาแล้วล่ะ เบลผู้น่าสงสาร เธอโดนลงโทษเพราะตะโกนเสียงดัง เธอพยายามจะโดดเรียนใช่ไหมเนี่ย คราวหลังอย่าสร้างปัญหาดีกว่านะ เตรียมตัวสำหรับวันฮาโลวีนเหรอ บีส นั่นมันแมงมุมนี่ ดูเหมือนราพันเซลจะแกล้งหลอกเธอในวันฮาโลวีนนะ นั่นเสียงอะไรน่ะ อลิส มันคือเสียงราพันเซลกับไมค์ของเธอ
Hmm.
หนังสยองขวัญเหรอ น่าสนุกจัง ไม่ต้องกลัวไป ก็แค่ราพันเซลแต่งตัวเป็นผีเท่านั้นเอง ดูเหมือนว่าคนชอบแกล้งจะโดนแกล้งกลับแล้วล่ะ เป็นวันที่เหมาะกับการเล่นหิมะมากๆเลย ทำอะไรกันอยู่อ่ะ มาปั้นตุ๊กตาหิมะกันไหม มาเล่นด้วยกันไหมเอรา สนุกมากเลยนะ จะต้องออกมาดูดีมากแน่ๆ เรายังขาดของตกแต่งบางอย่างนะ ไปหากันเถอะ อย่างแรกหาแขนก่อน กิ่งไม้สองอันนั้นดูใช้ได้นะ เธอว่าไง หนูน้อยระวังจะ ตกนะ เยี่ยมไปเลย กิ่งไม้นี่เข้ากับตุ๊กตาหิมะมากๆเลย ทีนี้ก็มาหาของชิ้นต่อไป ไม้กวาด มันถูกล็อกไว้อย่างดีเลยอ่ะ มันขยับได้ เป็นตุ๊กตาหิมะที่สวยมาก เอ๊ะ ไม้กวาดดูแปลกๆนะ ทุกคนระวัง นั่นมันไม้กวาดวิเศษทำให้ตุ๊กตาหิมะบินได้ เราต้องเอาเขาลงมาให้เร็วที่สุด เยี่ยม นี่น่าจะหยุดมันได้นะ เร็วๆโรบิน มันเป็นโอกาสเดียวของเรา ล็อกมันไว้ ทำได้ดีมากโรบิน ตอนนี้เราต้องเอาไม้กวาดกลับไปไว้ในที่ของมัน ดูสิ นี่คือหมวกที่เราต้องการ ดูสมบูรณ์แบบมากๆ เกือบจะเหมือนจริงเลย